สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้พวกเรามากินหมกปลาค่อใส่หยวกกล้วยครับ มากินข้าวแลงนำกันกับพวกเราครับ นี่ครับหมกปลาค่อใส่หยวกกล้วยครับ กับข้าวบ้านๆกับข้าวบ้านนอกแบบนี้ล่ะครับแซ่บๆครับ ทุกคนเคยกินบ่ครับหมกปลาค่อใส่หยวกกล้วยครับ มาครับคุยครับคุย ตรงนี้บอก นี่ครับ แซ่บครับแซ่บครับ อันนี้กับปลาดิ แซ่บครับ เอามันคุยไป คุยได้นะปลาตะปลานี่ครับหยวกเอ้ยว่ามันนี่ครับปลาครับ มาครับมาครับไม่ใบโยครับ ครับ เอากั้งออกกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับคือบักหลานี่ครับ นี่ครับหยวกกล้วยครับ แล้วก็คุยไปเลยนะครับคำใหญ่ๆครับมันจะได้เต็มปากครับมันจะได้อิ่มเร็วๆครับ นี่นะครับ หมกปลาค่อใส่หยวกกล้วยแบบแล้วล้าวเลยนะครับ คนกินกับล้าวเหมือนกันครับ
ล้าวใสครับ
ล้าวนี่แหละครับ นี่นะครับเขาครับ นี่นะครับนี่นะครับ เนาะ ล้นครับมันกระโดดได้ครับ นี่ครับ แซ่บครับแซ่บครับ โอ้ยเนาะนี่นะครับ ขอพี่ มาครับคำสุดท้ายครับท้ายสุดเลยครับ อู้ ตัวใหญ่มากเลยครับ มื้ออื่นวันพระอีกแล้วครับ ช่วงนี้บักหล้าก็จะมีแต่คลิปกินล้วนๆเลยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็มากินข้าวแค่นี้นะครับ บักหล้าขอตัวไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 